ของออสซินเป็นคอนเซปต์อะไรเอ่ย เป็นอะไร rainbow ใช่ไหม
Rainbow Cheetah Elephant.
Rainbow cheetah elephant โอ้โห สวัสดีครับ สวัสดีค่ะกับวันนี้เราอยู่ที่ไหน Elephant Parade ถูกต้องไหมคะลูก วันนี้ออสตินหมามีแล้วก็ออสซี่จะมา paint ช้างเนาะ ตอนนี้ออสซี่นำไปแล้ว ออสซี่นำไปแล้วแล้วออสตินจะ paint เป็นสีอะไรคะ สี rainbow แล้วของคุณแม่
ของคุณแม่ตัวนี้ค่ะ
อ๋อของคุณแม่ตัวนี้ ของคุณแม่ตัวนี้ อ่ะ เดี๋ยวให้เด็ก paint ไปแล้วป๊าป๊าก็จะพาเดิน survey รอบๆนะ แต่คุณแม่ก็เฝ้าออสซี่ไปก่อน นี่ออสซี่ ไม่ธรรมดานะ ไม่ได้ขี้เหร่นะ แต่น้ำมันเยอะไปไหมลูกออสซี่
เอาสิป๊าป๊าถามน้ำเยอะไปไหมลูก
ฮะ น้ำมันเยอะไปหรือเปล่าลูก
ใช่ค่ะ สีนี้เขาจะให้แบบหน่อยเดียว
ไม่ต้องใส่น้ำเยอะนะครับ
จะไม่ต้องใส่แล้วลูก
ที่ไม่ต้องใส่แล้วค่ะ ใส่ไปแล้วค่ะน้ำ ทีนี้ ก็คือถ้าออสซินจะ paint สีใหม่ ออสซินต้องล้างแปรงด้วยนะคะ โอเคไหมคะ จะได้สะอาดสะอาดจะได้ดูไม่สีไม่ปนกัน โอเคไหม เริ่มจากอะไรก่อน
Same.
The red one
เห็นน้ำไหม
ถ้าเกิดว่าลูกอยากจะเปลี่ยนสี ถ้าเกิดว่าอยากจะทาทับอ่ะ ลูกต้องรอให้มันแห้งก็เดี๋ยวมีไดร์เป่านะคะ โอเคไหม
อ่ะหมุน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 
โอเคไหม ถึงไหมเนี่ย ออสซิน ถึงไหมลูก ได้ มาแล้ว <laughs> โอ้
ค่อยๆค่อย
ค่อยๆค่อยๆทำไปเรื่อยๆ นี่ขอสิ
รวมหมดทุกอย่าง โดนปะแป้งไง
<laughs> ตรงนี้พวกที่อยู่ในห้องนี้ก็ขายใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะนี่ค่ะ
อ๋อที่เพชรแล้วก็ขาย
ใช่
หมดนี่เลยนะครับ ตรงนี้เนาะ คือตรงนี้เป็นที่แสดงแล้วก็ขายไปด้วย
ใช่
โอเค เดี๋ยวพาเดินรอบๆก่อน มันมีหลายไซส์เนาะ
ถ้าหนูจะอันนี้ให้มันแห้งอ่ะ
ตัวเล็กเนี่ยคือ10 เซนใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
โอเค
ก็คือจะไล่ตามไซส์นะคะ10 15 20ค่ะ
อ๋อ
ข้างบนจะเป็น30
สวย
โอเค อันนี้10 15 20 แล้วข้างบนก็เป็น30 เซน โอเค แล้วก็มี75 เซนด้วยเนาะ
75ก็จะเป็นตัวใหญ่
อ๋อ 75 เป็นตัวใหญ่ตรงนู้นนี่
นี่ก็จะเป็น full size 150 เซน
โอ้
จะใหญ่สุดก็คือไซส์นี้
150 เซน
ถ้ามีการจัดแสดงที่ต่างประเทศก็จะเอาแค่ไซส์นั้นไป
อ๋อ โอเค อันนี้แสดงต่างประเทศนะครับ full size เนาะ full size เท่าไหร่อะครับ
ตัวนี้ก็จะประมาณ200,000
โอ้ 200,000 รวม paint แล้วใช่ไหมฮะ
ค่ะก็คือทำดีไซน์
โอเค
ถ้าเป็นตัว30ก็คือของเราจะมีอยู่สองราคาค่ะ
ครับ
ก็คือถ้าเป็นตัวเล็กก็จะมี1,395แล้วก็1,695
อ่าฮะ ครับ
ค่ะแล้วก็ไซส์นี้ก็จะ2495กับ2995 ค่ะ
ที่ต่างกันเพราะว่า
มันก็คือมันขึ้นอยู่กับน่าจะเป็นดีไซน์
ดีไซน์โอเค
ค่ะตัว detail
โอเคราคาก็ประมาณนี้เนาะบวกนิดหน่อย
แล้วก็จะเป็นแบบ artist ที่แบบเป็น celebration ที่มีชื่อเสียงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อครับผมครับ
ค่ะตัวห้องโน้นจะเป็นmuseum อะค่ะ
ครับผม
จะคือสามารถเดินไปได้นะคะ
อ๋อโอเค
ก็จะเป็นก็จะมีข้อมูลมีเกี่ยวกับบริษัทนะคะแล้วก็จะมีว่าปีไหนเราไปจัดแสดงของประเทศไหนบ้าง
ครับอันนี้คือของบริษัท
ของใช่ค่ะเพราะว่าคือแต่ก่อนแรกๆอะของเราก็จะเป็นเหมือนcharity
ใช่ไหมครับอ๋อ
เหมือนกัน
อ่าผมเห็นคล้ายๆว่าเหมือนตอนแรกเขาทำเป็น
ใช่ค่ะ ใช่
เชิงในการกุศลแล้วก็เพ้นท์ใช่
ใช่ค่ะใช่แล้วทีนี้คือพอลูกค้าเขาเห็นแล้วเขาสนใจแล้วเขาก็เลยติดต่อมาว่า มีตัวเล็กไหมเพราะว่าแต่ก่อนเราทำแต่ full size
อ๋อครับ
ค่ะ full size แล้วก็คือ ก็คือเจ้าของอะค่ะเขาอยากจะช่วยช้างเขาก็เลยเขามีเพื่อนที่ประเทศไทยอะค่ะเขาก็เลยขอให้ปั้นรูปช้าง full size อะค่ะ
อ๋อ
แล้วเขาก็ไปตั้งที่ วัดเกตแต่ก่อนอะมันเป็นแกลเลอรี่ไม่ใช่ Elephant Parade นะคะแต่ตอนนี้เรา
ครับ อ๋อ
take over เป็น shop เราแล้วค่ะแล้วทีนี้ก็เลยเอาไปตั้งไว้แล้วก็ขอให้
อ๋อ ครับ
ศิลปินหรือว่าคนที่มีชื่อเสียง
มา custom งานให้
ในใช่ค่ะมา paint ก็คือ paint ใน
อ่ะ
shop เลยแล้วลูกค้าเห็นเขาก็เลยซื้อไปค่ะเพราะเราก็ทำ
อ๋อ
one by one
อ่ะ
แรกๆก็คือทำ one by one แล้วก็คือช่วยโมชาโมชาก็คือช้างตัวนี้ค่ะ
อ่ะฮะ อ่ะขอดูโมช่าเหรอครับ
ใช่ค่ะโมชาก็คือช้างตัวนี้ค่ะ
อ๋อ
ลูกช้างตอนนั้นคือลูกช้างอายุ2 ขวบ
ครับ
ค่ะโดนกับระเบิดขาขาดข้างนึง
อ๋อ
แล้วทีนี้เขาก็เลยเอาไปไว้ที่โรงพยาบาลช้างที่ลำปางค่ะ
ครับ
แล้วทีนี้คุณม้าแล้วก็คุณไม้อันนี้ลูกชายค่ะเป็นเจ้าของ
อืม
เขาก็เลยไปเจอช้างแล้วแกก็เลยอยากช่วย
ครับ
ค่ะอยากช่วยแล้วแกก็เลยทำยังไงมันถึงจะแบบ long run นะเนาะก็คือถ้าบริจาคก็ได้แค่ครั้งเดียวค่ะ
อืม ข้างเดียวครับผม
แกก็เลยอยากช่วยแบบอยากช่วยจนกว่าแบบ โมชาจะอยู่กับเรา as long as possible อะค่ะก็คือช่วยโมชาไปแล้วทีนี้แกก็เลยขอแล้วทีนี้พอลูกค้าเห็นแบบ
อ๋อครับ
พอเริ่มมีคนรู้จักเรื่อยๆเรื่อยๆลูกค้าก็เลยแบบ มีตัวเล็กไหมฉันอยากซื้อแต่ก็อยากช่วยด้วยอะไรเงี้ย
อ่าครับ ครับ
ก็เลยแบบเออพอมันเริ่มใหญ่ขึ้นก็เลยต้องตั้งเป็นบริษัท
อ่ะ ครับ
ตั้งเป็นบริษัทแล้วก็ทำแบบเป็น charity ไม่ได้ละเพราะว่ามันก็ต้องมี cost มีค่าใช้จ่ายต่างๆนานาเนาะแล้วทีนี้ก็เลยแบบเขาก็เลย
คอสอ่า ครับ
คือแต่ละครั้งที่เราไปจัดนิทรรศการนะคะเราก็จะ
ครับ
เชิญแบบคนที่มีชื่อเสียงหรือ president หรืออะไรของประเทศต่างๆมาร่วมออกแบบ
อ๋อครับ มาร่วมทำอ่าโอเคครับ
ในแต่ละประเทศนะคะแล้วก็ร่วมประมูล
ครับ
ค่ะ ก็คือ First everything ก็คือเกิดมาจากช้างโมชาตัวนี้ค่ะ
จะโมชานี่ นี่ฮะเพราะว่าคือเขาเอกคือเขาทำเป็นรูปขาที่เก็บด้วยเนาะ
ใช่ ตัวนี้ก็คือเราจะปั้นมาจากโมเดลก็คือเป็นช้างโมชา
อ๋อ อืมครับผม
ค่ะ ก็ตอนนี้ก็อายุ17 17ประมาณ
เขาก็ยังอยู่ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ อันนี้อันตัวลูกลูกนี้ก็2
อืม
ปีที่แล้วค่ะ
อืมโอเค
ก็คือตัวใหญ่แล้ว แต่ว่าช้างไซส์นี้ก็คือจะเป็นช้าง เป็นไซส์ของลูกช้างเลยอะค่ะไซส์นี้เป็น
อ๋อ
full size ค่ะ
ครับผม โอเค
ค่ะ
ขอบคุณนะครับผมให้ข้อมูล
ค่ะ ค่ะ
อ้าวของเจเจโอ้สวยอ่ะของเจเจสวย นี่ไหนดูของคุณแม่สิ ของคุณแม่กบเกลื่อนด้วยสีส้มซะแล้ว
เดี๋ยวแม่วาดลายเอา
อ๋อทำสีส้มเหรอแม่
ไม่ คนละแถบค่ะ
อ๋อ
อันนี้จะเป็นดอกไม้เห็นไหมเนี่ยเห็นดอกไม้หรือยังเนี่ย
โอเคโอเค ของเจเจสวยเชียว
โอ้ยแม่ต้องกด
นี่
ขอเจ๊ก็เป็นเรนโบว์
อ๋อสวยค่ะสวยค่ะเรนโบว์สวยค่ะนี่ของออซซี่ <laughs> ออซซี่ดูเปิดๆอย่างเงี้ยไม่รู้เนาะ
บอกว่าสิช้างไปสงกรานต์มา
ครั้งเล่นสงกรานต์ปะแป้งมาป้าจะแก้งานไงเนี้ย ยังคิดไม่ออกเลย โอเค ไหนแล้วออซซี่โอ้ นี่มีเสีย
A pen.
Elephant
Baby.
baby baby นะครับ10 เซนเนาะ ก็ประมาณ 1,395 บาทรวม paint แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่า15 เซนก็ 2,495 20 เซนก็ 3,495 นะครับ30 เซนนะ 8,950 นะครับแล้วก็ไซส์ใหญ่เลย75นะ ไซส์นู้นนะครับ75 เซนแล้วก็ 69,900 โดยประมาณนะครับอันนี้คือไซส์ใหญ่70 เซน75 เซนนะครับ และอีกอันหนึ่งก็นี่เลยนี่ไซส์ใหญ่สุดๆนะครับไซส์ใหญ่จัดแสดงนะไซส์นี้นะครับก็ประมาณ 200,000 นะครับ ฮัลโหลออสตินเป็นไงบ้างลูก
สนุกค่ะ
โอ้ ออสตินไปถึงไหนแล้วเราหมุนให้ฟ้าดูหน่อยสิ โอ้เป็น rainbow ของคุณแม่ล่ะของคุณแม่ล่ะ
นี่
อ่ะลองหมุนหมุนให้ป๊าป๊าดูหน่อยโอ้สีม่วงสวยโอ้ โอ้
ยังไม่ได้วาดลาย
โอ้อันนั้นไม่กึ่งกลางเหรอแม่หรือว่าจะเพิ่มอีก
รอก่อน ไม่กึ่งค่ะแค่นี้ค่ะ
ไม่หมายถึงว่าครึ่งหน้า
คนละสีอ๋อครึ่งหน้านี้เหรอ
เหรอ ใช่ทำไมมันเอียงๆไม่เท่ากันอ่ะ
ก็ฝั่งนี้ฝั่งทำงานไงทำงานน้อยไง เข้าใจไหมแบ่งเนี่ยแบ่งเอง
เหรออันนี้ตั้งใจแบ่งอย่างนี้
เข้าใจปะ แกงไงแบ่ง
อ๋อ โอเคโอเคสวยนะของคุณแม่ป๊าชอบสีม่วงอ่ะสีม่วงสวย
ได้ไหม
ของออสติน
ฝั่งนี้จะเยอะหน่อย
โอ้ของออสตินนี่โห ไม่เหมือนใครแน่นอน
แม่ตั้งใจแบ่งเนี่ยเห็นว่าเป็นเส้นตรงเนี่ยแม่ตั้งใจแบ่ง
นะเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อนู่นอันนู้นของออสซี่นะ ป๊าป๊าทำการย้อมสีไปก่อน
มีความหมายนะป๊าป๊า
เหรอคะอ๋อ
ก็ถึงยากหน่อย
มีนัยยะแต่ละคนมีนัยยะของตัวเอง
สวยไหมสีนี้สวยเนาะ
อ่าฮะ อ๋อซี่เขาเลิก paint ไปแล้วเดี๋ยวป๊าจะแก้งานนู่น ไหนอะนู่น นู่นไปเล่นการ์ดที่นู่นโอเคสิ เดี๋ยวเรามาดูผลงาน final กันนะครับว่าจะเป็นยังไงกันบ้างเนาะ โอเค
เนี้ยนะ
ออสตินโอ้โหไปถึงไหนแล้วคะลูก อ๋อของออสติน ถูกใจใช่ไหม อ๋อเหมือนใส่หมวกเลยตอนเนี้ยเหมือนช้างใส่หมวกเลย <laughs> หูก็ rainbow เหรอ หูก็ rainbow อ๋อ ของคุณแม่ดูของคุณแม่สิ
ยังไม่เสร็จนะคะ
โอเคหันข้างนี้แม่ หันข้างนี้เหมือนลายสักเลยตอนแรกก็สวยดีนะ ตอนนี้ต้องรอดู final
เนี่ยแหละจะ final แล้ว
นี่
คนละด้านเนี่ย
ดูของซี่ซะก่อน ซี่กลายเป็นสีชมพูไปแล้วตอนนี้
ใช่ช้างกว่านี้มีรอยสัก
นี่โอ
เห็นมุมที่อ่อนห้วานไหมเนี่ยมุมที่อ่อนหวาน
ตรงนี้สวยนะตอนแร
ตัวไหน
กสวยนะ ฝั่งนี้ตอนแรกก็สวยนะ
ป๊าป๊าสีม่วงเริ่มแข็งแล้ว
โอเคเดี๋ยวเราเป่าได้ลูกนี่ของออซซี่ ออซซี่ย้อมเป็นพิงก์ก่อน เดี๋ยวป๊าป๊าช่วยออซซี่อีกทีหนึ่ง
หมามีอะ
ของหมามีสวยไหมลูกออซซี่ของหมามีสวยไหม
สวยไหม สวยไหมเนี่ยหมามีสวยไหม
purple เห็นไหมของหมามีมี purple ด้วยเห็นไหม
แล้วหมามีใส่ heart ไปอีก
Yes, purple.
เข้าท่าเข้าท่าสีนี้สวยสีม่วง
Green.
Yeah green
แม่ไม่ใส่ดีกว่าคือใส่ดีไม่ใส่ดีกว่า
โอเคตอนนี้เสร็จแล้ว <laughs> ของออซี่อ่ะดูของออซี่ก่อน นี่ของออซี่กับป๊าป๊านะ นี่ป๊าป๊าช่วยออซี่
ช้างศึกเหรอ
ไม่ใช่ concept เป็นแบบเหมือนแบบไอศครีมอ่ะ
อ๋อ
เยิ้มๆอ่ะ เยิ้มๆแต่ว่ามันก็จะเละๆหน่อยใช่ไหมออซี่ โอเคยังไม่แห้งนะคะออซี่อย่าเพิ่งจับของออซี่จะหนากว่าคนอื่นขาของออสตินล่ะคะของออสตินเป็น concept อะไรเอ่ย เป็นอะไร rainbow ใช่ไหม
Rainbow cheetah elephant.
Rainbow cheetah elephant โอ้โห ชีต้าด้วย elephant อ๋อก็คือดำจุดเหลือง ดำจุดทองโอเค ออซี่อย่าเพิ่งจับนะคะลูกแล้วของคุณแม่
นี่ของคุณแม่ ไม่มีคอนเซปต์ค่ะตามใจคุณแม่เลย
แต่ฝั่งนี้สวย
นะ
เนี่ย
ตัวนี้ก็มีหัวใจ แล้วนี้ก็ชื่อย่อคุณแม่ป๊าป๊าแล้วก็3อนะนี่แล้วก็ฝั่งนี้ สีพาสเทลเห็นไหม
โอ้ สีสวยสีสวยสีสวยตอนแรกของแม่มีลายสักด้วยนะ <laughs> ตอนแรกของแม่มีลายสักด้วย
แม่ paint ใหม่แม่ paint ใหม่
ไปไหนละ
แม่ paint ใหม่เลย
โอเค โอเคงั้นสำหรับคลิปนี้เราพอแค่นี้ก่อนนะคะโอเคไหมคะ สนุกไหมคะ สนุกไหมสนุกใช่ไหมแล้วเดี๋ยววันหลังเราจะมาอีกไหมคะ มาอีกโอเค
ถ้าเรามาเขาครั้งนี้พอเราซื้อใช่ไหมเขาจะมี voucher ลด 50% ให้ในครั้งหน้าในการ paint ทุกสาขาที่มีเวิร์กช็อปแบบนี้
อ๋อ โอเค
เราก็สามารถเข้าไปได้เลยแล้วก็ใช้บัตรนี้ลด
โอเค แล้วก็คืออันนี้ตัวละ 1,000 บาท
ใช่2แถม1ค่ะ
2 แถม 1ก็คือทั้งหมดเนี่ย 2,000 บาท เจ๊ที่เจ๊จะโชว์คืออะไรครับเมื่อกี้ เจ๊โชว์คืออะไร อ๋อตัวนั้นคืออะไรคะลูก คืออะไรคะ ชื่อของใคร อ๋อชื่อของออสตินเหรอคะนี่เหรอลูกเขียนเองเหรอเขียนด้วยพู่กันเหรอโอ้ <laughs> ของคุณแม่ล่ะ
นี่ดูตาเขาจะ present กันเดี๋ยวดูตาเขาก่อน
ตาโอ้ตาตาตา
ขนตาสาม
ตามีขนตาด้วยโอ้โห น่ารักมากหันอีกข้างนี้ลูกตาเหมือนกันเปล่า ตาอีกข้างหนึ่งอะคะ
ตาให้เพื่อนๆดู
หันตาให้เพื่อนโอ้ โอเค เดี๋ยวดูตาของคุณแม่ดิตาของคุณแม่สวย
หวานของคุณแม่หวาน
นี่ผมแม่เขียนขอบตาด้วยอ่ะ
กรีดตาช้างคุณแม่กรีดตา
อ่าฮะโอเค
สวยนะ
ไปงั้นสำหรับคลิปนี้เราพอกันแค่นี้นะคะ ครับผมบ๊ายบาย